เปิดความปังสู่หน้าจอกับบทบาทของนางเอกตัวแม่ดราม่า นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ในตัวละคร เยาวยอด จากละคร เข็มซ่อนปลาย ช่อง 7 HD หญิงสาวที่มีปมในหัวใจมากมายประกบนักแสดงอาทิทิสาวริตอทิสา เก้าจิรายุ บูมกิตก้อง ยูโรยศวัฒน์ซึ่งนุ่นไม่เคยหยุดทดลองความท้าทายใหม่และใช้ชีวิตให้สนุก รวมถึงการใช้ชีวิตคู่กับหนุ่ม ต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี ที่ช่วงหลังๆหลายคนได้เห็นโมเมนต์น่ารักมากขึ้น เลยชวนนุ่นนั่งคุยเริ่มจาก เรื่องนี้ยังมีความท้าทายความยากอะไรสำหรับนุ่นวรนุช ก็ยากนะคะมันค่อนข้างหนักมากๆเพราะเป็นเรื่องไกลตัวนุ่นเหมือนกัน เช่นแท้งลูกและเป็นการแท้งครั้งที่สองมันต้องหนักหน่วงเบอร์ไหนที่ฝังใจเราตลอดเจี๊ยบโสภิตนภา ผู้จัดฟันธงว่าเรื่องนี้ต้องเป็นนุ่นเล่นก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบ เพราะพี่เจี๊ยบเคยบอกนุ่นตั้งแต่เล่นละครเพลิงเสน่หาด้วยกัน ว่าอยากทำละครให้นุ่นเล่นก็ได้เรื่องนี้มา ก็มาคุยกันว่าบทเยาวยอดเป็นแบบไหนเลยรับมีอะไรให้เราเล่นอะไรที่ท้าทายและทำให้เราสนุกกับการทำงานอยู่ กดดันไหมกับการที่ทุกอย่างเริ่มจากนุ่นแล้วเป็นละครเรื่องนี้ ก็ไม่ค่ะ จริงๆทุกตัวละครก็มีความสำคัญหมด แต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ร่วมงานกับน้องๆหลายคนที่ไม่เคยร่วมงาน พอได้นักแสดงนำมา5คนจะทำยังไงให้บททุกคนมันไม่หายไป ไม่ทิ้งกันก็คงยากสำหรับผู้จัดพอเห็นบทแล้วบอกเลยว่ายากอ่านไปก็คิดว่าเล่นยังไงมีอะไรให้ทำหลายอย่างมากจะสื่อสารยังไง ตัวละคร เยาวยอด มีหลากอารมณ์ ใช่วาไรตี้มากๆเขาก็เป็นคนน่ารักถ้ามองข้ามเรื่องอะไรที่ไม่ถูกใจเขา เขาก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีความรักดีๆเหมือนคนทั่วไปแต่อาจจะโชคร้ายที่คนที่เข้ามาไม่ได้รักเขาจริงๆมีคำถามว่านุ่นชอบอะไรในตัวเยาวยอด เขาเป็นคนแฟร์มากถ้าเขาไม่ทำผิดอีกคือจบแต่เรื่องราวมันทำให้มีอะไรพัวพันไปเรื่อยๆไม่จบสักที กับเก้าจิรายุเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆ17 ปีก่อนเล่นเป็นหลานวันนี้ต้องมาเป็นพระนาง คือถ้าเราไม่ได้เทียบความเด็กฝีมือเขาก็ไม่เด็กนะคะ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเราถ้าบอกว่าไม่คิดถึงภาพเก่าภาพเก่าเลยคงเป็นไปไม่ได้มันก็มีภาพเพราะเรื่องนั้นที่นุ่นเล่นกับเก้าทั้งสองคนก็ดราม่ามากเป็นป้าหลานที่ไม่ยอมกันเขาด่าเราเราด่ากลับเล่นยากมากแต่จำได้ว่าเขาเป็นคนเล่นละครเก่งนะตอนนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันก็ดีใจเราก็เห็นเขาโตและเป็นพระเอกจริงจังได้แล้วอยากให้ดูที่ความสามารถเขานุ่นก็ชวนทุกคนเล่นชวนคุยหมดกับหลายๆคนที่ไม่เคยร่วมงานกันอย่างที่บอกว่าฉากอารมณ์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้สนิทกันคุ้นเคยกันมันอาจจะแอบยาก เลิฟซีนก็ไม่ธรรมดาหรือเปล่ามีบ้างค่ะแต่ไม่เยอะแต่ได้ข่าวว่ามีเลิฟซีนฉากที่เจี๊ยบโสภิตนภาผู้จัดละครเกรงใจต๊อดปิติสามีก็พอมีบ้างแต่อยากให้ดูนอกจากมองเป็นฉากเลิฟซีนแต่อยากให้คิดถึงความพอดีในการเล่าเรื่องของตัวละครสองตัวมากกว่ามันจะเห็นอะไรที่มากกว่าคำว่าฉากเลิฟซีนเรามีข้อกำหนดไหมว่าเลิฟซีนได้แค่ไหน จริงๆเมื่อก่อนเราเกรงใจที่บ้านแต่บางครั้งความสมบูรณ์ของภาพมันก็ขาดไปแล้วยิ่งอยู่ในยุคนี้มันไม่ได้กลายเป็นเรื่องแปลกถ้าเราสามารถทำให้ภาพเหล่านั้นทำให้เรื่องมันสมบูรณ์มากขึ้นนุ่นก็โอเค ทุกวันนี้ต้องบอกคุณสามีไหมว่ามีฉากไหนบ้างที่ love scene ก็เคยคุยค่ะแต่ไม่ได้ไปนั่งย้ำก็บอกว่ามีแค่นั้นเขามี feedback ไหมกับฉากแบบนี้ได้ดูนะ วันนั้นมีฉากจูบกับบูมเขาก็หันมาอ้าวเขาแซวไหมไม่นะคะปกตินั่งดูด้วยกันตลอด ก็แล้วแต่ค่ะพาเพื่อนมาเขาก็จะไปอยู่อีกห้องถ้าไม่มีใครระมาก็นั่งดูด้วยกันกับเรื่องนี้คาดหวังยังไงบ้างทุกคนทำงานก็อยากให้ออกมาดีตัวนุ่นเองเต็มที่ 100% เพราะฉะนั้นไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนุ่นรับได้หมดเราเต็มที่ของเราแล้วและพยายามสื่อสารทั้งนักแสดงที่ทำงานด้วยกันตัวละครด้วยกันแล้วก็สื่อสารกับคนดูให้เขาเข้าใจตัวละครเรามากที่สุดอีกหนึ่งความท้าทายต้องทำภาษามือในเรื่องเห็นว่าการเล่นฉากนี้ของนุ่นทำให้เจี๊ยบโสภิตนภาว้าวมาก ก่อนถ่ายก็จะมีน้องส่งภาษามือมาให้ดูว่าอันนี้เป็นยังไงแต่การจำอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะการพูดเรียงประโยคไม่เหมือนกันก็พยายามศึกษาไปด้วยพี่เจี๊ยบบอกว่าซีนนี้มันยาวเราจะมีครูที่เป็นภาษามืออยู่แล้วมาเข้าฉากไม่ต้องทำก็ได้พอไปหน้าเซตคุณครูทำเราก็หันไปหาพี่เจี๊ยบว่าทำไมให้ครูทำเราอยากทำทำได้หรือเปล่าเราก็ซ้อม2 วันก่อนถ่ายคือภาษามือนอกจากมือที่เราใช้แล้วเป็นเรื่องของสีหน้าที่ต้องมีอารมณ์ไปกับ dialogue นั้นๆด้วยค่ะก่อนที่เราจะรู้ว่าได้ทำภาษามือก็จะไปเปิด YouTube เขาทำอะไรกันบ้างมีอะไรบ้างก็สนุกดี การร่วมงานกับเจี๊ยบโสภิตนภาผู้จัดละครที่เป็นคนสนิทกันอยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่ยากเลยเขาก็เต็มที่กับงานในทุกๆส่วนเขาก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะต้องดูแลทั้งกองและนักแสดงอีกหลายคนด้วยดูภาพรวมด้วยส่วนตัวเราก็เป็นคนเต็มที่กับงานอยู่แล้วคือการทำงานหนึ่งในเรื่องนี้ปัญหามันมีอยู่แล้วในทุกๆเรื่องเราก็ฟังบ้างว่าพี่มีปัญหาอะไรยังไงบางทีในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเราก็จะแยกแยะว่ามีบางอย่างที่คุยกันแต่ในฐานะที่เป็นนักแสดงที่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะหนูจะเต็มที่ของหนูการทำงานกับเพื่อนสนิทมีมุมที่ง่ายขึ้นและยากยังไง ก็ง่ายมีอะไรผู้จัดก็จะส่งมาบอกก่อนอย่างเช่นประชุมกันเรื่องบท background ตัวละครเขากลัวลืมก็ส่งมาหาเราถ้าถามถึงสิ่งที่ยากก็ไม่มีแต่พี่เจี๊ยบอาจจะกระโดดเยอะในกองเขามี energy เยอะ การแสดงยังท้าทายสำหรับนุ่นยังไงก็ยังมีอะไรให้เล่นอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ character และบทบาทตัวละครก็เปิดกว้างค่อนข้างเยอะมากๆถ้าถามว่าเบื่อไหมไม่เบื่อค่ะนุ่นชอบสนุกที่ได้เล่นเป็นคนอื่นและได้ทำงานส่วนงานเบื้องหลังนุ่นช่วยคนอื่นได้แต่ให้มาทำเองคงไม่ work มันต้องรับผิดชอบเยอะทำเป็นจริงเป็นจังคงไม่ได้เห็นค่ะเล่นละครดีกว่าค่ะนุ่นยังสนุกกับตรงนี้ ตอนนี้ยังมีเป้าหมายอะไรในชีวิตที่ นุ่นวรนุชยังไม่ได้ทำบ้าง ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรไกลๆเลย แค่รู้ว่าในช่วงเวลาใกล้ๆเราจะทำอะไร เรา plan อะไรอนาคตไกลๆมันลำบากเพราะเราไม่รู้ รู้แค่แบบอุ๊ยตอดไม่อยู่เราไปเที่ยวดีกว่า เวลาเขาไปแข่งรถเราไม่ได้ไปนุ่นก็จะไปทะเลหรือบางทีสมมุติว่าเขาไปแข่งรถเมืองนอกเราไปด้วยดีกว่า เจอเขาวันแข่งเขาก็แบบมาหาเขา2 วันคือเราก็ไปเที่ยวของเราก็จะ plan ใกล้ๆ เรื่องงานณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ละครก็ค่อยๆรับ เพราะต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวเรื่องนี้จบก็น่าจะมีเรื่องใหม่ แต่น่าจะเปิดเดือนตุลาคมเลยกับทาง GMM ค่ะ ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะยังไม่มีที่ถ่ายซ้อนกัน เลือกรับงานยังไง ก็เอาที่ชอบค่ะเหมือนเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุก เรื่องนี้ไม่สนุกทุกคนสามารถรู้ได้นุ่นก็เป็นเหมือนกันถ้ารับเล่นแล้วจะมีใครเล่นกับเรา ใครกำกับเป็นยังไงมันก็จะมีเรื่องให้คุยต่อแต่เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าไม่สนุก ไม่เหมาะกับเราก็จะวาง แต่ละปีที่มีละครส่งมาปัดตกไปกี่เรื่อง ก็มีบ้างค่ะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นละครโหดๆหรือแรงๆอย่างเรื่องใหม่ที่นุ่นจะเล่นกับ GMM ก็จะสบายๆก็จะได้เห็นนุ่นในอีกแบบนึงก็สลับสลับกันไปไม่ใช่ว่าจะต้องหนักๆอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่มักจะได้เรื่องที่หนักๆซึ่งชีวิตจริงๆของนุ่นวรนุชไม่ได้เป็นคนหนักแบบนั้นแต่พอละครคนก็ชอบให้เล่นดราม่าดราม่า จริงกับภาพในละครต่างกันเลยเพราะตัวจริงดูชิลๆนุ่นเป็นคนใช้ชีวิตสนุกและมีความสุขค่ะ พระเอกที่ร่วมงานก็เด็กลงเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คนชอบอิจฉาเป็นเรื่องขององค์การเปิดกว้างในการทำงานของวงการละครถ้าเรามองชีวิตจริงคนที่โตแล้วมีแฟนเด็กก็มีเยอะนะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแต่คนก็ชอบบอกว่าโชคดีได้กินเด็ก ในละครไงไม่ใช่ในชีวิตจริงก็เหมือนเป็นเคมีใหม่ๆเอา จริงๆเวลานุ่นเล่นละครนุ่นไม่ได้คิดเรื่องเคมีเลยก็มาเรียนรู้การแสดงซึ่งกันและกันเลย ไม่ได้ดูว่าเคมีหรือไม่เคมีเพราะแค่มานั่งเล่นละครเราก็เหนื่อยแล้ว เราไม่มานั่งคิดตรงนั้นแต่ feedback ที่ได้คือคนดูชอบเท่านั้นเอง กับก๊อตจิรายุก็เหมือนกันก็มาทำงานกันก็คือตัวละครแหละ เราไม่ต้องคิดว่าอายุอะไรยังไงเพราะความรักมันเกิดขึ้นได้ในทุกเพศ ทุกวัยไม่จำเป็นว่าจะต้องเท่านี้นี้แต่บทที่เราได้มันดันเป็นช่วงจังหวะแบบนี้และนุ่นว่าคนก็เปิดกว้างก็ยังขอบคุณที่คนดูยังรับได้เราก็ทำหน้าที่แสดงให้ดีที่สุดและนุ่นก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะเรายังรักงานแสดงยังชอบเล่นละครเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้อาชีพเรานานหน่อยก็คือดูแลตัวเองมีความสุขทุกวันตามันโกหกไม่ได้เนื้อมันก็จะสดใสหน้ามันสว่างเวลาที่เล่นละครเศร้าคือแย่มากร้องไห้ร่างกายเราก็แย่ไปด้วยก็เลยคิดว่าชีวิตจริงเราอย่าเป็นอย่างนั้นเลย หลังๆได้เห็นนุ่นกับตอดสามีดูสวีทขึ้นมีโมเมนต์น่ารัก หรือเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ไม่ค่อยได้เห็น อาจจะอยู่ด้วยกันเยอะหรืออาจจะช่วงโควิดมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะ ได้เจอเพื่อนๆแล้วถ่ายรูปเป็นคนอื่นถ่ายนะเมื่อก่อนคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็น เพราะตอนเขาก็ถ่ายรูปกับทุกคนยกเว้นนุ่น เขาจะไม่ชอบคนวิพากษ์วิจารณ์นุ่นเรานะแต่เวลาคนอื่นเอาไปลงเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจะให้มานั่งถ่ายรูป มานั่งยิ้มเขาก็ไม่ถนัดค่ะ เขาเขินไหมเวลาคนแซว เขาพยายามหลบตลอดเขาจะตาไวบางทีเพื่อนแอบถ่ายเขาก็หันมาเห็นแล้วก็ตลกตลกดีค่ะ เราก็คุ้นเคยว่าเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็เป็นคนอื่นถ่ายทั้งนั้นค่ะ ได้เห็น feedback ไหมว่าแฟนๆชอบ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ก็คือชีวิตคนคนหนึ่งที่เดี๋ยวนี้โซเชียลมีผลกับเรามากขึ้น ก็ธรรมดาก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติค่ะ จะได้เห็นภาพหวานที่ถ่ายกันเองบ้างไหม ก็มีถ่ายไว้บ้างค่ะ อย่างไปเที่ยวก็ขอถ่ายรูป3รูปหรือแบบขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย คือด้วยความที่เขาเป็นผู้บริหาร เราก็เข้าใจเขาค่ะ เป็นความเข้าใจซึ่งกันและกัน เราแต่งงานกันมา 12 ปีก่อนแต่งคบกัน 4 ปีก็ 16 ปีแล้วก็เรียนรู้กันไปเยอะ ตอดก็ยัง happy ที่ให้ นุ่นทำงานในวงการ ใช่ค่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาที่เราชอบเรารักเพราะตัวเขาเองไปแข่งรถนุ่นก็ไม่เคยห้าม อยากจะไปทำอะไรก็ตามสบายใจ เรียกว่าชีวิตคู่ลงตัว ก็โอเคนะคะ แต่คือเราก็ไม่ได้คิดว่าอนาคตจะต้องเป็นยังไง คือทุกวันนี้ก็ยังใช้คำเดิมว่าถ้าเราคิดว่าวันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ดีพรุ่งนี้ดีมะรืนดีก็ยังโอเคแต่ถ้าวันหนึ่งไม่ดีอนาคตมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าไม่ได้มองไกลๆเอาแค่ใกล้ๆความโรแมนติก 12 ปีแล้วมีเพิ่มเติมขึ้นไหมก็เหมือนเดิมค่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าความหวานของแต่ละคนเป็นยังไงแบบไหนแต่ว่าแค่ดูแลกันใส่ใจกันฟังเรื่องราวของกันและกันนุ่นว่ามันก็เป็น family ที่ความหมายเหมือนกันค่ะ ในสิ่งที่ตอดเป็นก็เป็นสิ่งที่นุ่น happy โอเคนะคะเราเรียนรู้กันทุกวันทุกวันคือคนเราไม่ได้เปลี่ยนนะว่าวันนี้เป็นแบบนี้พรุ่งนี้คือหน้ามือหลังมือมันไม่ใช่มันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยประสบการณ์ที่เราโตขึ้นเราไปเจอเรื่องราวมามากมายเขาไปเจอเรื่องราวมามากมายแค่ได้มาคุยกันมาแชร์กันนุ่นว่ามันก็โอเคค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ